สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ ได้ยังกึมก็กลับมาแล้วใน FC ทุกท่านนะเพิ่งมาถึงนะ นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่ได้ไปกินชาบูกับพี่น้อง YouTube เมื่อกี้ลุงชวนอยู่นะครับ
อ้าวปลาอะไรมันเกี่ยวอะไรเธอจะกินเธอก็ไปกินสิ
อ้าวเราไปเราก็ต้องไปด้วยกัน
เกี่ยวอะไรกับฉัน ไม่ไปฉันไม่ไปอยู่แล้ว
นะครับ นะก็ นะ FC ทุกท่านนะเดี๋ยวยังกึมก็กลับมาแล้วนะฮะ กลับมาก็ได้เห็ดนิดหน่อยนะได้ไม่เยอะนะครับ
อืม
ได้อยู่ 2-3 ดอกใน FC นิดหน่อย
จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
นะครับ ก็หลังจากเมื่อกี้นะแม่เจ้าของบ้านนะ FC เจ้าของบ้านเช่านะฮะ แกหลงทางขับมอไซค์ผ่านมาหน้าบ้านพอดีนะฮะ ขับมอไซค์ผ่านมาหน้าบ้านพอดีนะมีธุระเยอะแยะมากมายแต่เผลอขับรถมอไซค์ผ่านหน้าบ้าน
มัวยังมัว
นะครับแล้วทีนี้แดงกึมก็เลยโบกให้จอดนะ พอโบกให้จอดก็เลยเข้าทางเลยใน FC ชวนไปหาเห็ดนะ แม่ไม่ว่างแต่ไม่เป็นไรนะขอเวลาสัก1 ชั่วโมง นะลากแม่ไปจนได้นะ FC ทุกท่านนะ ไปหาเห็ดจนได้นะครับ ก็ได้มา 2-3 ดอกนะก็ไม่ค่อยพอเกงเท่าไหร่นะ
จะนึ่งไม่ได้อยากกินแกงเมื่อคืนกินแล้ว
ก็นิดหน่อยใน FC นะรอบนี้นึ่งนะครับ หลังจากไปหาเห็ดมาหายไปตั้งนานนะเกือบ1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงเต็มนะ FC 2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงนะ ก็ได้เห็ดมานิดหน่อยนะครับ เมื่อกี้ก็ทางคุณลุงก็ชวนผมไปกินชาบูด้วยนะครับ
ทำไม
แต่ว่าผมก็ ไม่ได้ไปเนาะเพราะว่าจะกลับไปชวนไดยังกึมก่อนนะ พอไดยังกึมมาถึงก็คงจะ ไม่ได้ไปแล้วล่ะเพราะมันจะค่ำแล้วนะ FC ก็ ขอโทษขออภัยที่ไม่ได้ไปกินชาบูกับพี่น้อง นะครับ YouTube นะ น่าจะสนุกสนานน่าดูนะครับ FC เพราะว่าผมก็ไม่เคยได้ออกงานไปกินข้าว พร้อมกันหลายๆคนสักทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้านะ FC เดี๋ยวโอกาสหน้าไป นะครับโอกาสนี้ ไปไม่ทันแล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้ถ้าไปตอนนี้เขาก็คงจะอิ่มกันหมดแล้วล่ะผมไปถึงก็เตรียมตัวจะกลับกันหมดแล้วล่ะนะครับ เพราะว่ามันคลาดเคลื่อนกันมาน่าจะประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วใน FC ก็คงไม่ทันถ้าไปต้องไปพร้อมกันนะถ้าไปผมไปถึงที่หลังก็คงจะ มันก็คงจะได้รอกันเนาะ เพราะนั้นก็ นะคงจะได้กินนึ่งเห็ดใน FC แทนนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ FC ทุกท่านนะก็ได้นิดหน่อยนะ เห็ดละโงกเห็ดเพิงนะ